สวัสดีครับ เจมมาโตมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับทรงผมสุดเท่อันใหม่นะครับ แล้วก็ กิจกรรมเติมเงินรับของฟรีด้วยนะครับ แล้วยังมีอะไรอีก มี ขอเปิดโพยแป๊บนะครับ มี skin สัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ คืออะไรวะ ปืนนะครับ เรียกได้ว่ามากันเต็มๆ เยอะแยะมากมายถึงสี่ item หลักๆด้วยกันนะครับ ในกิจกรรมวันนี้ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองกิจกรรมหลักนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น กิจกรรม เติมเงินรับของฟรี นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม เขาเรียกว่ายิงปืน ยิงปืนรับ item นะครับ น่าจะเคยเล่นแล้วแหละที่มันจะเป็นปืนนะ กดยิงไปเรื่อยได้ item มาเรื่อยๆนะครับ มีการันตีด้วยนะ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน เริ่มจากอันแรกก่อนดีกว่านะครับ ก็คือ กิจกรรมเติมเงินรับของฟรีนะครับ เติมเงินรับของฟรีรอบนี้เนี่ยจะมีของให้สองอย่างนะครับ ในการเติมเงินรอบเดียวนะครับ
There are no
ก็คือ skin สัตว์เลี้ยงนะครับ เยติตัวนี้นะ นี่ ฟังกี้เยติ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ เติม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้สองอย่างเลยนะครับ ก็มีเยตินะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ตัว ชุดนี้แหละนะครับ เสื้อตัวนี้แหละ เติมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สี่วันด้วยกัน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะ เดี๋ยวไปดูตัวเสื้อดีกว่านะครับ เสื้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสื้อที่ collab กับศิลปินนะครับ เจ บาวิน นะครับ ที่เคยเล่าประวัติไปอย่างยาวนานนะครับ นี่ ให้ดู เท่มากๆนะครับ เป็นรอยสัก ฝั่งนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ หัวหน้าเผ่าอินเดียแดงนะครับ แล้วก็มีดอกไม้นะ มีตัว B ใส่อยู่ เขียนอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดอกไม้กับข้างล่างจะเป็น ตัวอะไรเนี่ย เสือ น่าจะเป็นหัวเสือนะครับ ตรงกลางก็จะมีนกนะ แล้วก็มีคำว่า Familiar นะครับ ตรงนี้เป็นคล้ายๆอะไรไม่รู้อะ นกเหมือนกันมั้ง นกอินทรี เท่มากๆสำหรับตัวนี้ เพียงแค่เติมเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับ รอยสักเท่ๆดีๆถูกๆขนาดนี้นะ ก็จัดไป สี่ วัน อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ชื่อกิจกรรมว่า อะไรไม่รู้ ภาษาไทยเอาเป็นว่ายิงปืนรับโชคแล้วกันนะครับ กิจกรรมนี้จะมีของด้วยกันทั้งหมดสองอย่างนะ ของอย่างแรกที่อยากจะโชว์เลยก็คือปืนทอมสัน นะครับ เท่มากๆ ทอมสันตัวนี้ ทอมสัน ทอมสัน ดูเอฟเฟกต์การเปิดตัวของทอมสันซะก่อน นี่ปีกดำ อืม ปีกขาวก็มา ปีกดำก็มี นี่ บวก damage หนึ่งแม่นยำสองนะครับ ตอนนี้พี่ใช้ตัวอยู่นะ บวก damage หนึ่งระยะสองอ่ะ อันนี้เท่อะ ใส่อันนี้แทนได้ไหม stat ก็โอเคใช้ได้อยู่ นะ ถือหน้าล็อบบี้จะเป็นอันนี้นะครับ มันจะเป็นการผสม อู้ยอันนี้เอฟเฟกต์อลังการกว่าเดิม การผสมผสานกันระหว่าง มารและเทพนะ ประมาณนั้น เป็นทอมสันเทพมารนี่ก็จะมีปีกนก แล้วก็จะมีคล้ายๆกับปีกปีศาจนะ เอฟเฟกต์ ปีกนกบินอยู่เนี่ยปะแล้วก็เอฟเฟกต์ พลังปีศาจแบ่งเป็นครึ่งๆนี่ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดนะครับ ซึ่งชุดก็บอกเลยว่าเท่ไม่แพ้กันนะ อยู่ที่ใครวะ
Parkour is the name of my game.
ใส่ไว้ที่ ใครนะ สกายเลอร์ใส่ไว้ที่สกายเลอร์
Đêm nay chúng ta có thuộc.
นี่ ให้ดูชุดก่อน นะ หมุนให้ดู โคตรเท่บอกเลย เท่มากๆ กางเกงก็เท่มากๆ คือเสื้ออาจจะดูเวอร์วังอลังการไปนิดนึง แต่ว่าทรงผมกับกางเกงเท่มากนะครับ บอกเลย ขอ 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 เสื้อซ่อนกระเป๋าได้ด้วยขอซูมให้ดูก่อน เปลี่ยนให้ดูทีละส่วนกันบ้างนะครับ เอาแว่นออกได้ไหม มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เท่อ่ะ มีแว่นแล้วมันไม่เท่อ่ะ อันนี้ต้องแบบ โหดๆหน่อย ธีมก็เป็นธีมเดียวกับตัวเสื้อนะครับ ก็ไอตัวปืนก็คือจะเป็นฝั่งหนึ่งเป็นเหมือนแบบ angel เป็นเทวดา เป็นเทพ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบว่า demon นะเป็นมารอะไรประมาณนี้ อ่า ดูอะไรก่อนดี ดู เสื้อก่อนแล้วกันนะครับ เสื้อจะเป็นเสื้อโค้ทหนึ่งฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเสื้อแบบตัวสั้นๆนะครับ ฝั่งที่เป็นปีศาจก็จะเป็นแบบ เป็นคล้ายๆเกราะนะครับ แล้วก็เสื้อสั้นๆนิดหนึ่ง มีเอฟเฟกต์อลังการมากๆนะ ตรงที่แขนเนี่ยปะ เป็นไฟแห่งมาร ไฟแห่งปีศาจ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น นี่นะครับ เป็น angel นะ เป็นเทวทูตอะไรประมาณนั้น ฝั่งนี้เป็นปีศาจ รองเท้าก็จะแบ่งสองฝั่งเหมือนกันครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีขาว อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีดำแดงนะ ดำแดงไฟไฟ ตัวนี้ อ่ะ มันกดใส่ทั้งตัวยังไงเล่า กดใส่ทั้งตัวยังไงเล่า หาไม่เจอกันเนี้ย เยอะ ไม่มา ซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะเสื้อตัวนี้ ไม่มาก็หาเองก็ได้นะครับ อยู่ไหนล่ะ โธ่ เริ่มงงๆ เอ๊ะ กดยังไงให้มันมา กดยังไงให้มันไม่มาวะ ทีกดใส่เป็นเซตได้ บางทีกดไม่เจอ ชึบชึบหาแป๊บนึงนะ หานานนิดนึง อ่า อีกสองส่วนนะ เท่ไม่แพ้กัน ส่วนกางเกง นี่ ฝั่งหนึ่งจะเป็นกางเกงแล้วแบบเหมือนมีหาง หางปีศาจมานะครับ มีการแบบว่าฉีก กางเกงถูกฉีก แต่ว่าข้างในเนี่ยไม่ใช่เนื้อ ข้างในเป็นแบบพลังงานเป็นไฟ เท่มาก เป็นกางเกงหนังเห็นปะ เห็นความเงาของกางเกงปะ ไม่ใช่กางเกงผ้านะ ตัวนี้เป็นกางเกงหนัง เท่มาก ใส่กับรอยสักอะไรพี่ก็ว่าเท่จริงๆ ดูดิ โดยเฉพาะรอยพี่ความจริงพี่ชอบรอยสักไทยมากเลยนะ ใครไม่ชอบไม่รู้อะแต่พี่ชอบมากเลย รอยสักไทยอะ อยู่ไหนวะ เนี่ยเนี่ยเท่มาก ส่วนอีกอันนึงก็คือทรงผมนะครับ ทรงผมก็บอกกันว่าเท่มาก ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อ่า สีดำนะครับ เป็นฝั่งมาร อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งเทพ เป็นสีขาว นี่ ใครอยากเป็นเทพ ใครอยากเป็นมาร เท่มากๆ เท่มากๆ ตัวนี้นะ อยู่ในกิจกรรมที่ยิงปืนนะครับ แล้วมันก็จะสุ่มของที่อยู่ข้างในกระสุนปืนออกมาให้ แต่ว่าถ้าเกิดน้องยิงไม่ได้นะครับ มันก็จะมีแบบยิงไม่ได้ของที่น้องอยากได้ มันก็จะมีของใหม่ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการันตี ยิงแล้วมันจะไม่ได้ของซ้ำนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเก้า เพชรนะครับ ราคาต่อไปก็ สิบเก้า เพชร แล้วก็จะเป็น สี่สิบเก้า เพชร เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า ห้าสี่เก้า หกเก้าเก้า ทั้งหมดรวมกันก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพชรนะ สองสี่เจ็ดหนึ่ง เพชร สำหรับใครที่ดวงสวยนี่ให้ดู ให้ดูฝั่งที่เป็นปีศาจ นี่ให้ดูฝั่งที่เป็นเทวทูต เท่มาก ชอบมากๆเลยนี่ เท่มาก ชอบกางเกงกับทรงผมมากนะสำหรับตัวนี้ ก็ใครอยากได้กิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่ยี่สิบหก เหมือนกันนะครับ พร้อมกิจกรรมเติมเงินไปจนจบวันที่สอง วันที่หนึ่งเดือนสอง ก็เป็นระยะเวลาเจ็ดวันด้วยกันนะครับ ถ้าอยากได้ก็ไปจัดนะ กางเกงและทรงผมสวยมากๆสำหรับตัวนี้ ไปแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย